รถเลยผมยังเคยทำในรถ <laughs> จอดริมทางทำเลยครับ10 นาทีอย่างเงี้ยถ้าสัญญาณเน็ตเราดีนะ ก็พยายามไปจอดตรงใกล้สัญญาณหน่อยนึงสัญญาณสารปรับกลยุทธ์ใหม่จาก3 เดือนที่ผ่านมาผมทำคลิปสั้นอย่างเดียวนะแล้วก็ไลฟ์สดผมก็ไม่ได้ไลฟ์ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ เส้นตรงเรียบเลย <laughs> ไม่ขึ้นเขา แล้วก็มีตะปุ่มตะป่ำนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ถ้าท่านมีลักษณะ พนาทีมันจะไปถึง 60,000 นาทีเนาะโอ้ยใช้เวลา กี่ปีไม่รู้แหละ <laughs> เผื่อผมว่าไปไม่ถึงหรอก เพราะบางวันก็ติดลบแดงเหมือนกันเนาะก็ลองออกแบบดูครับยังไงให้คลิปยาวเราน่าสนใจตรงนี้ซึ่งเป็นไม่ได้ให้ทำทุกวันซึ่งผมก็พยายามทำทุกวัน แต่หลักปฏิบัติก็ไม่ทุกวัน <laughs> ไม่ทุกวันก็แต่มีความพยายามอยากจะทำทุกวันนะครับถ้าทำได้ทุกวันจะดีวันละ1 หรือ 2 คลิปนะคลิปยาวจะดีมาก นะครับแล้วก็ ไม่ทุกวันก็แต่มีความพยายามอยากจะทำทุกวันนะครับถ้าทำได้ทุกวันจะดีวันละ1 หรือ 2 คลิปนะคลิปยาวจะดีมาก นะครับแล้วก็ ถ้าทำบ่อยๆมันจะชินแล้วมันจะเก่ง แล้วมันก็จะเป็นวิถีปกตินะครับก็คือมาคุยมาพบมาอะไรมีอะไรก็มาคุยกันแค่นั้นเองมีประเด็นที่ไม่น่าสนใจเขาก็ดูแป๊บเดียวแล้วเขาก็หนีครับเพราะฉะนั้นนะครับก็หลายๆท่านผมก็เคยเห็นในคลิปเนาะก็ทำคลิปตั้งเยอะตั้งแยะมันไม่ขึ้นนาทีอะครับ ผมก็เลยต้องหาช่องทางอื่นนะครับช่องทางอื่นก็คือครั้งเราไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยต้องสละ ทำไลฟ์สดดูสิไลฟ์สดครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขยับเป็นชั่วโมงครึ่งแล้วทำบ่อยๆมันจะชินแล้วมันจะเก่ง แล้วมันก็จะเป็นวิถีปกตินะครับก็คือมาคุยมาพบมาอะไรมีอะไรก็มาคุยกันแค่นั้นเองไลฟ์สดนี่คือด่านสุดท้ายเลยแล้วก็ช่วยเราได้ดีผมก็เลยอยากให้มาเนี่ย เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะ บอกทุกคนโดยเฉพาะมือใหม่นะครับลองทำไม่ลองไม่รู้ครับทำดูแล้วท่านก็ค่อยๆเติมเนื้อหาเติมสาระหรือเติมเรื่องอะไรต่างๆที่เราไปพบไปเจอมาก็คุยไปครับคุยคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเราเขาก็มาชมวิวหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอย่างเงี้ยเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกอิจฉาเนาะ ใครที่หัวอกเดียวกันนะครับก็ลองฟังนะครับลองฟังว่าผมก็มีกันนะ ผมทำดู สรุปผลผมดีคลิปผมตั้งกี่ครั้งเราไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยต้องสละ ทำไลฟ์สดดูสิไลฟ์สดครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขยับเป็นชั่วโมงครึ่งไลฟ์สดนี่คือด่านสุดท้ายเลยแล้วก็ช่วยเราได้ดีผมก็เลยอยากให้มาเนี่ยก็ฟังผมพูดแล้วไปปฏิบัติด้วยนะอย่าฟังแล้วก็ อ๋อเฉยๆนะครับต้องไปปฏิบัติดู นะแล้วท่านจะเห็นผลงานยอดวิวเรามัน work ไหมถ้ามันไม่ work นะทำคลิปนะเป็นคลิปสั้นก็ให้ทำคลิปยาวเพิ่มเนาะทำคลิปยาวเพิ่ม แล้วก็มาเติมด้วยเรื่องของการไลฟ์สดเข้าไปมันส่งผลดีครับรู้สึกว่ามันมีผลดีนะครับตรงนั้นสนุกไปเรื่อยๆยิ่งใกล้60,000 นาทียิ่งขยันพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจนะครับเป็นกำลังใจแล้วก็อยากจะ บอกทุกคนโดยเฉพาะมือใหม่นะครับลองทำไม่ลองไม่รู้ครับทำดูต้องอื่นไม่ได้นะต้องลงช่องในคุณคิดอะไรอยู่แล้วทุกวันนะช่องคุณคิดอะไรอยู่นะท่านต้องมี คลิปลงนะครับเพราะว่า ท่านฟังผมจบแล้วท่านต้องลองไปทำช่องทางเพิ่มเติมขึ้นมาจากคลิปที่เป็นคลิปสั้นที่ทำเนาะ เราอาจจะต้องพอการทำคลิปสั้นไลฟ์สดนี่คือด่านสุดท้ายเลยแล้วก็ช่วยเราได้ดีผมก็เลยอยากให้มาเนี่ยครั้งเราไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยต้องสละ ทำไลฟ์สดดูสิไลฟ์สดครึ่งชั่วโมง1 ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขยับเป็นชั่วโมงครึ่งแล้วทำบ่อยๆมันจะชินแล้วมันจะเก่ง แล้วมันก็จะเป็นวิถีปกตินะครับก็คือมาคุยมาพบมาอะไรมีอะไรก็มาคุยกันแค่นั้นเองเสาสัญญาณโทรศัพท์ครับ สัญญาณมันจะแรงดี ผมเคยไปทำอย่างเงี้ยเพราะว่าเน็ตเราไม่มีปัญหาเนาะอย่างเงี้ยครับใช้สัญญาณการทำคลิปยาวนะครับคลิปยาวก็พอช่วยได้บ้างนะครับคลิปยาว3 นาที5 นาที7 นาทีหรือ10 นาทีตรงนี้นะครับแต่มันมีข้อแม้ว่าทีวีนะฮะแล้วก็ทักทายไลฟ์สดกับหลายๆท่านรวมถึงการไปชมคลิปชมอะไรนะครับสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็เป็นประสบการณ์ท่านก็ค่อยๆเติมเนื้อหาเติมสาระหรือเติมเรื่องอะไรต่างๆที่เราไปพบไปเจอมาก็คุยไปครับคุยคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเราเขาก็มาชมทีหลังเพราะเราเข้าใจว่าหลายๆท่านก็มีภารกิจเนาะตอนที่เราไลฟ์สดอาจจะติดงานติดภารกิจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะหลายๆท่านก็จะไปชมทีหลัง นะฮะทีหลังเพราะเราเข้าใจว่าหลายๆท่านก็มีภารกิจเนาะตอนที่เราไลฟ์สดอาจจะติดงานติดภารกิจนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะหลายๆท่านก็จะไปชมทีหลัง นะฮะต้องอื่นไม่ได้นะต้องลงช่องในคุณคิดอะไรอยู่แล้วทุกวันนะช่องคุณคิดอะไรอยู่นะท่านต้องมี คลิปลงนะครับเพราะว่า ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดียามบ่ายวันหยุดสุขสบายวันอาทิตย์นะครับวันนี้ ก็หลายๆท่านนะหักโหมหรือมุ่งมั่นว่าทำคลิปอย่างเร็วอย่างเดียวนะเพราะว่าท่านต้องสังเกตด้วยว่าคลิปของเราอ่ะ มัน work ไหม ยอดวิวมันเยอะไลฟ์สดนี่คือด่านสุดท้ายเลยแล้วก็ช่วยเราได้ดีผมก็เลยอยากให้มาเนี่ยครั้งเราไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยต้องสละ ทำไลฟ์สดดูสิไลฟ์สดครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ขยับเป็นชั่วโมงครึ่งวิวหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอย่างเงี้ยเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกอิจฉาเนาะ ใครที่หัวอกเดียวกันนะครับก็ลองฟังนะครับลองฟังว่าผมก็มีการจะได้พักผ่อนเนาะไปเที่ยวหรือนอนหลับหรือช้อปปิ้งก็อยู่ที่แต่ละท่านจะมีความสุขอย่างไหนแบบไหนนะครับชอบตามที่ท่านชอบแล้วก็ฟังผมพูดแล้วไปปฏิบัติด้วยนะอย่าฟังแล้วก็ อ๋อเฉยๆนะครับต้องไปปฏิบัติดู นะแล้วท่านจะเห็นผลงานอยู่ใกล้ๆเสาสัญญาณโอ้สัญญาณแรงดีคุยได้1ชั่วโมงสบายเลยอย่างเงี้ยครับ ก็หาช่วงจังหวะเวลาเราต้องพยายามทำนะครับมันก็จะช่วยเราได้ไลฟ์สดนะวันนะครับทำให้มันต่อเนื่องยกเว้นเนี่ยเราติดภารกิจจริงๆนะทำไม่ได้ก็ เส้นตรงเรียบเลย <laughs> ไม่ขึ้นเขา แล้วก็มีตะปุ่มตะป่ำนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณนี้ถ้าท่านมีลักษณะ ดูนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ไม่ถึง 60,000 นาทีนะครับก็มีหัวอกเดียวเหมือนกับผมไหม นะผมก็อาจจะบอกว่า ผมเนี่ยทำมาตั้งนานนะครับก็ทำคลิปอย่างเดียวท่านก็ค่อยๆเติมเนื้อหาเติมสาระหรือเติมเรื่องอะไรต่างๆที่เราไปพบไปเจอมาก็คุยไปครับคุยคนเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเพื่อนเราเขาก็มาชมคลิปยาวก็อาจจะต้องเป็นคลิปที่มันมีสาระเนาะมีประเด็นที่น่าสนใจหน่อยนึงก็จะเป็นสิ่งที่ดีเขาก็จะติดตามชมเราจนจบนะครับแต่หากว่าบางครั้งเราไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยต้องสละ ทำไลฟ์สดดูสิไลฟ์สดครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขยับเป็นชั่วโมงครึ่งผมครับเพราะผมตอนนี้ผมก็นะ 60,000 นาทีก็ไม่ไกลเพราะผมเดินมาครึ่งทางแล้วตอนนี้เกินครึ่งทางไปแล้วครับ ก็สู้ต่อไปครับแล้วมันก็จะตื่นเต้นแล้วมันก็ซึ่ง คลิปยาวจะช่วยได้ดีแล้วลงในช่องที่อะไรอยู่ตรงนั้นแต่ถ้า ฝึกได้ให้ฝึกเรื่องการไลฟ์สด นะไลฟ์สดก็ ไม่เป็นไรเว้นไว้วันหนึ่ง2วันแต่อย่าห่างนานเกินไปนะครับต้องทำเนี่ยผมก็พยายามนะครับอย่างน้อย10 นาทีก็ได้มีเวลาจริงๆนะทำในรถ มันตะมุตะมิยอดวิวมันหลักสิบหลักร้อยครับมันไม่ ยอดวิวมันไม่เยอะเหมือน หลายๆท่านนะครับที่เวลาทำคลิปแล้วยอดครั้งเราไม่มีเวลาครับ ผมก็เลยต้องสละ ทำไลฟ์สดดูสิไลฟ์สดครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมงอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขยับเป็นชั่วโมงครึ่งไม่ถึง 60,000 นาทีนะครับก็มีหัวอกเดียวเหมือนกับผมไหม นะผมก็อาจจะบอกว่า ผมเนี่ยทำมาตั้งนานนะครับก็ทำคลิปอย่างเดียววันนะครับทำให้มันต่อเนื่องยกเว้นเนี่ยเราติดภารกิจจริงๆนะทำไม่ได้ก็วิวหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอย่างเงี้ยเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกอิจฉาเนาะ ใครที่หัวอกเดียวกันนะครับก็ลองฟังนะครับลองฟังว่าผมก็มีการต้องอื่นไม่ได้นะต้องลงช่องในคุณคิดอะไรอยู่แล้วทุกวันนะช่องคุณคิดอะไรอยู่นะท่านต้องมี คลิปลงนะครับเพราะว่าวันนะครับทำให้มันต่อเนื่อง ยกเว้นเนี่ยเราติดภารกิจจริงๆนะทำไม่ได้ก็ มันตะมุตะมิยอดวิวมันหลักสิบหลักร้อยครับมัน ไม่ ยอดวิวมันไม่เยอะเหมือน หลายๆท่านนะครับ ที่เวลาทำคลิปแล้วยอดผมครับเพราะผมตอนนี้ผมก็นะ60,000 นาทีก็ไม่ไกล เพราะผมเดินมาครึ่งทางแล้วตอนนี้เกินครึ่งทางไปแล้วครับ ก็สู้ต่อไปครับ แล้วมันก็จะตื่นเต้นแล้วมันก็ไหมถ้ายอดวิวมันเยอะโอเค ทุ่มเททำต่อไปเลยครับ แต่ถ้ายอดวิวของท่านมันเหมือนที่ผมบอกอะเหมือนผมเลย นะผมทำตั้งหลายร้อยคลิปนะฮะยอด <laughs> มันขยื่นโอเคอยู่ครับผมก็โชคดีนะครับ เป็นกำลังใจทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ก็คงมาแนะนำแล้วก็ ฝากนะเรื่องของเทคนิควิวหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านอย่างเงี้ยเห็นแล้วเราก็มีความรู้สึกอิจฉาเนาะ ใครที่หัวอกเดียวกันนะครับ ก็ลองฟังนะครับ